หมายเลขห้าค่ะน้องเบนค่ะ อ่าได้บอกแล้วว่าหมายเลขหนึ่งในห้า อ่านางนกยูงของเรานี่คือคนแรกของเรานะคะเหลืออีกสี่คนที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะคะแล้วผู้ผ่านเข้ารอบคนที่สี่ ได้แก่ หมายเลข หมายเลขสี่ค่ะน้องตะวันค่ะ สองท่านผ่านไปแล้วนะคะ ท่านที่สาม ผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบหนึ่งในห้าของท่านที่สามได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบหกน้องเพลงค่ะ อ่า คนนี้เราพลาดได้ไงเนาะ เหลืออีกสองท่านเท่านั้นนะคะที่จะผ่านเข้ารอบ ดิฉันขอเล็งมือก่อนเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เหลืออีกสองท่านนะคะพี่เกดค่ะ
พี่อ้อมขอพักสักสองวันได้ไหมคะ
ตอนนี้ ทำไมอ่ะ
มันหายใจลดต้นคอมันมันลุ้นนะมันลุ้นมากจริงๆ
อ่าแล้วก็ อีกสองคนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนะคะคนแรกได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งน้องออมค่ะ อ่า ตอนนี้
ยิงกันไม่ลงจริงๆพี่อ้อม
เหลือคนสุดท้ายแล้ว ดิฉันก็แบบลุ้น ลุ้นจริงๆลุ้นว่ากลัวพี่ๆข้างหน้าเนี่ยจะช็อกไปด้วยกัน อ่าเหลือข้างหลังเพียงหนึ่งคนสุดท้ายเท่านั้นนะคะที่จะ ผ่านสู่เข้ารอบหนึ่งห้าคนสุดท้ายนะคะ ตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ถูกเลยพี่เกด อ่ะ คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนะคะหนึ่งในห้าได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ ให้เวลาหายใจอ่ะให้เวลาหายใจก่อน
หมายเลข หมายเลขสิบห้าค่ะ ยินดีด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้น้องๆที่ได้รับรางวัลหนึ่งในห้าคนนี้ยินดีด้วยนะคะแต่ตอนนี้ถอยหลังไปให้เพื่อนๆได้รับรางวัลจากแม่เปิ้ลกันก่อนนะคะ อ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆถอยหลังมาก่อนตรงนี้ค่ะ
น้องๆอ่าแบบเพื่อนๆใช่ว่าเพื่อนๆรุ่นป้าเขาแล้วล่ะ
เนี่ยคิดเหมือนกันกันไหมห้าคนสุดท้ายในรอบ final
ไป
เป็นคนที่เราคิดไว้ในใจไหม
ตื่นเต้นแทนน้องๆเลยจริงๆตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามารุ้นกันในช่วงครึ่งนาทีสุดท้ายนะคะหนึ่งในห้าจะเป็นใครนะที่ได้ตำแหน่งนะคะ
ตรงไหม ข้างหลัง นะ
อ่ะน้องๆเหยียบเข้าไปเลยลูก
โอ้พี่อ้อมหัวใจจะวายมียาดมยาอมยาหมองไหมคะ ดิฉันจะเป็นลมค่ะ เชิญพี่เปิ้ลรับรางวัลรับรางวัล สวยมากลูกหนูทุกคนเก่งแล้วก็มีความสามารถแล้วก็เป็นเด็กกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ที่ดีมาก สวยจริงๆแล้วก็เก่งมากจริงๆลูก รอรับรางวัลแป๊บนึงนะคะ
อ่า ขอเชิญน้องรับรางวัลนะคะเชิญน้องหมายเลขเจ็ดรับรางวัลเลยค่ะไปลูกนางนางกินนารีของเรานะคะ อ่า
เก่งมากลูกหนูแบกปีกมาตั้งแต่เช้า
ติดหนึ่งในสิบนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ อ่าต่อไปเป็นหมายเลขสามนะคะรับรางวัลนะคะ
เก่งมาก ลำดับต่อไปค่ะ หมายเลขสิบสามลูกรับรางวัลเลยค่ะ เราจะเห็นได้เลยว่าน้องๆทุกท่านเก่งแล้วก็มีความสามารถมากจริงๆ แล้วก็น้องลำดับต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดค่ะลูก
อ่า รับเรียงมาเลยนะคะ
สะบัดอีกรอบก็ได้นะคะลูกรับรางวัลแล้วสะบัดภาพอีกรอบ
อ่า
ว้าเป็นไง
เข้ารอบสิบคนสุดท้ายนี่ก็แบบกลับไปนอนกอดรางวัลกันได้อย่างชื่นใจเลยนะ อ่า
แล้วก็คนสุดท้ายแล้วน้องหมายเลขยี่สิบ
ยี่สิบนะคะ
รับรางวัลค่ะลูก สวยมากและเก่งมากจริงๆไม่มีคำไหนจะมอบให้น้องนอกจากสวยและก็เก่ง
สวยงาม
สวยมากพี่อ้อมแล้วน้องก็เก่งมากด้วยจะพูดย้ำอยู่เรื่อยๆสองคำนี้เพราะ
อ่า อ่ะน้องๆเดี๋ยวถ่าย ถ่ายรูปคู่กับอาจารย์อีกสักรอบนะคะ
ถ่ายรูปรวมกับอาจารย์อีกรอบ
อ่ะยืนถ่ายรูปสวยๆคู่กับอาจารย์เพื่อเป็นที่ระลึกเอาไว้ด้วยนะคะ
อาจารย์ทางนี้เลย ถ่ายรูปรวมหมู่อีกรอบนึงนะลูกนะ ชิดๆกันหน่อยลูกชิดๆกันหน่อย
อ่า ถ่ายรูปสวยๆนะคะ
เป็นภาพประทับใจทั้งรูปภาพแล้วก็ความรู้สึกเลยเนาะ
ติดหนึ่งในสิบวันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว อายุเพียงแค่สิบถึงสิบ
สิบหก
สิบหกปีเท่านั้นเอง ความสามารถน้องยังแบบ
อายุน้อยแต่ความ
ความอดทนยังได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนะคะ
เขาเรียกว่าความสามารถเกินอายุ เก่งเกินอายุลูกเก่งมาก
อ่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
เชิญพักผ่อนนะลูกนะ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ
เชิญทางซ้ายก็ได้ลูก
ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะมีประกาศรางวัล เป็นรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัล เป็นรางวัล Best Costume นะคะ เป็นการแต่งกายที่ท่านคณะกรรมการเลือก และที่ถูกใจแล้วก็สวยงามที่สุด เดี๋ยวตอนนี้ ทางพิธีกรจะไม่ประกาศเองว่ารางวัล Best Costume เนี่ยใครจะเป็นคนได้ เดี๋ยวเราขอเชิญพี่อิงฟ้าเข้ามาเลือกเองเลยดีกว่าว่า คะแนนความสวยงามการแต่งกายทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยพี่อิงฟ้าเนี่ยให้คะแนนให้กับ น้องๆเข้าประกวดหมายเลขไหน
หนักใจจังเลยค่ะ
หนักใจใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ แล้วก็รางวัล The Best Costume นะคะ อันนี้เนี่ยขอเลือกจากที่แบบว่าดูแล้วมีความละเอียดมากๆนะคะ ด้วยการปักชุดนะคะ แล้วก็
อืม
prop ต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ ขอเลือกให้กับน้องเบอร์ห้า
อ่า เบอร์ห้านะคะเป็นรางวัลได้รางวัล The Best Costume วันนี้นะคะอ๋อ ยินดีด้วยนะคะแล้วก็
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยทั้งหนักทั้งหัวนะคะ
อ่า
ทั้งตรงนกยูงชุดนะคะ ต้อง
ใช่
ถือร่มด้วยตรงนี้ด้วยนะคะ
อ่า และที่สำคัญ
น้องลองหันหลังดูนะคะ
อ่าน้องหันหลังโชว์สิลูกอ่า
นี่ สวยมาก
ได้รับรางวัล Best Costume ไปแล้วเป็นเครื่องแต่งกายที่ สวยที่สุดยอดเยี่ยมของในวันนี้นะคะ อ่ายินดีกับน้องด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
แต่เขาสวยจริงๆนะข้างล่างนี่ก็เป็นแบบซีทรูหมดเลยนะ พี่เก๋ลองถือซิ แอลเนื้อ <laughs> อ่า อ่ายินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัล Best Costume วันนี้นะคะ การแต่งกายที่สวยงามของวันนี้ อ่า สวยจริงๆสวยกับสมรางวัลเนาะ
น้องเบนได้รางวัลไปแล้วได้รางวัลไปแล้วพี่ขอล่มนะคะ
จะเอาไปทำอะไร
เผื่อฝนตก
<laughs> คิดว่าจะรอดเหรอ ขอบคุณพี่อิงฟ้านะคะที่ได้มอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะและสำหรับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสำคัญในช่วงที่น้องๆคนสวยทุกคนเนี่ยก็จะต้องใช้กลืนของตัวเองใช้สมองของตัวเองเพื่อมาตอบคำถามตอนนี้นะคะพี่ๆมีคำถามให้กับน้องๆเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยได้สุ่มเลือกคำถามแล้วก็ ใช้วิธีตอบคำถามที่สร้างสรรค์แล้วก็เกิดประโยชน์ เก็บความรู้ให้ได้มากที่สุดกันในวันนี้ อ่ะอ่าอันนี้ถ้วยคำถามของเราอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะขอเชิญน้องๆหนึ่งท่านเอาทีละคนก่อนแล้วกันเนาะเอาเริ่มจากฝั่งโน้น
น้องออมพร้อมไหมลูก น้องออมก่อนไหม
อ่ะหมายเลข
น้องออมหมายเลขหนึ่ง
อ่ะหมายเลขหนึ่งค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะเชิญค่ะเชิญเลือกคำถามก่อนเลยนะลูกนะ อ่า หยิบคำถามมาหนึ่งคำถาม อ่า คำถามแล้ว คำถามที่มีอยู่ว่า คำถามที่น้องได้รับวันนี้นะคะมีอยู่ว่า คุณมีวิธีการสร้างกำลังใจให้ตัวเองและคนในรอบข้างได้อย่างไร เมื่อรู้สึกท้อแท้ ทวนคำถามไหมคะ ทวนคำถามนะคะ คุณมีวิธีสร้างกำลังใจให้ตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างไรในเมื่อเวลาเราที่มีความรู้สึกท้อแท้ เชิญตอบคำถามค่ะ
ค่ะสำหรับตัวออมนะคะ เวลาที่แบบคนรอบข้างของเราเนี่ยรู้สึกท้อออมก็จะให้กำลังใจเขาค่ะ แล้วก็พูดในเชิงบวกค่ะ เป็นพลังบวกให้เขาค่ะ ไม่ไม่พูดเชิงลบอะค่ะ ก็จะสามารถเป็นกำลังใจแล้วก็สามารถเหมือนคล้ายๆกับฮิลเขาได้ด้วยค่ะ
อ่าสุดยอดเลยคือ คือใครอยู่ใกล้เขาเขาพร้อมที่จะมีกำลังใจให้ขอบคุณมากนะคะ
ขวัญสร้างขวัญและกำลังใจด้วยพลังบวกเก่งมากลูก
อ่ะสำหรับคนต่อไปนะคะ
คนต่อไปนะลูกนะ
อ่ะขอเชิญหมายเลขสี่เลยค่ะ
หวานมากกุหลาบ
หยิบคำถาม
ฝั่งนี้ก็ได้ลูก
หยิบคำถามมาหนึ่งคำถามแล้วนะคะ
อยู่ใกล้คนสวยพี่ก็ประหม่านะ
อ่ะ
คำถามถามว่า คุณได้อะไรจากการเข้ามาประกวดในครั้งนี้บ้าง และจะนำอะไรที่ได้รับจากการเข้ามาประกวดไปใช้ในอนาคต ทวนไหมลูก
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องตะวันต้องขอขอบคุณผู้จัดงานทางหนุมานฟิล์มนะคะ ที่ได้จัดงานให้น้องตะวันและเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้มาโชว์ความสามารถของตนเองและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สำหรับคำถามนะคะ ที่น้องตะวันประกวดเวทีนี้ น้องตะวันได้มิตรภาพดีๆจากเพื่อนคนใหม่ ๆ และสิ่งที่ตะวันได้มาคือการพัฒนาตนเอง ตะวันคิดว่าความสามารถของตัวเองก็ยังมีพออยู่ พอเข้ามาประกวด ตะวันคิดว่าหลาย ๆ อย่าง ตะวันได้คำติชมจากคณะกรรมการ ทางพี่เลี้ยงทางผู้ปกครองที่เขาดู และตะวันก็คิดว่าตะวันจะกลับไปนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าเวรต่อ ๆ ไป หรือในการแสดงต่อ ๆ ไปค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสุดยอดเลยนะคะ อ่า นอกจากสวยแล้วเนี่ยก็ยังมีมีมีกลิ่นด้วยนะ
น้องตอบดีมาก
กลิ่นในการตอบของเขาไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ก็คือจะ ใช้บทเรียนอย่างเงี้ยตามครั้งเนี้ย เพื่อเวทีในครั้งหน้าเก่งมากลูก
ค่ะหมายเลขต่อไปนะคะขอเชิญหมายเลขห้าเลยค่ะ อ่าเลือกคำถามมาหนึ่งคำถามเลยนะลูก อ่ามาฝั่งนี้ก็ได้ ปาเกตไม่ไหวแล้วลูกปาเกตปาเกตกรอบหมดแล้วค่ะ สำหรับคำถามที่น้องได้รับนะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร กับคำว่ากุลสตรีไทยในปัจจุบัน
กุลสกุลสตรีไทยในปัจจุบันนะคะ มีทางเพศอื่นๆนอกจากกุลสตรีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะหญิงชอบหญิงอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าก็คือความหมายก็คือ ความหมายของกุลสตรีไทยเนี่ยก็หมายความว่าไม่ได้มีเพศเดียวอาจจะมีเพศหญิงชอบหญิง หรือว่าจะเป็นเพศอะไรก็ได้ถ้ามีความรักต่อกันก็ ย่อมสามารถนำความสุขเข้าหากันได้ว่างั้นขอบคุณมากนะคะ อ่าขอบคุณค่ะ
คุณนะคะลูก
อ่าหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขสิบหกค่ะลูก อ่าฉายลูกแก้วมาเลย เลือกมาหนึ่งคำถามเลยนะคะ อ่า คำถามมีอยู่ว่า คุณคิดว่าการประกวดในครั้งนี้ จะให้อะไรกับตัวคุณเองบ้าง
ค่ะสำหรับงานประกวดในครั้งนี้นะคะ เพลงเชื่อค่ะว่าทุกๆงานประกวด มันทำให้เราได้พัฒนา ตนเอง และได้คำติชมจากท่านคณะกรรมการและทุกๆคนที่มาดูทำให้เราได้นำคำติชมนี้ไปพัฒนาตนเองในทุกๆวัน เพื่อประกวดในเวทีต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นคำตอบที่ตรงคำถามเลยนะคะ ก็คือ
ขอบคุณมากค่ะลูก
เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากวันนี้นั่นเองนะคะ เก่งมากนะคะอ่าหมายเลขสุดท้าย อ่า ขอบคุณค่ะอ่าขอเชิญพี่เลี้ยงพักผ่อนนะคะ <laughs> คำถามสุดท้ายนะคะ จากนางมัทนาพาธาของเราในวันนี้นะคะ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณได้ตำแหน่ง คุณจะเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้จักสถาบันหนุมานฟิล์มได้โดยวิธีไหนบ้างคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ โบนัสรู้สึกว่าถ้าโบนัสได้ตำแหน่งจากการประกวดในเวทีครั้งนี้ โบนัสจะเอา จะเอาเรื่องราวของโบนัสในวันนี้ไปเผยแพร่ทาง โซเชียลมีเดียและ เฟซบุ๊กของตัวเองค่ะ
อ่าเป็นการโปรโมท ขอบคุณมากนะคะ เป็นการโปรโมททางสื่อออนไลน์นั่นเอง
ก็เป็นการบอกเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ในวันนี้ว่าทำอะไรยังไงบ้าง
อ่า น้องๆทุกคนก็แต่ละคนก็ทั้งสวยด้วยแล้วก็ทั้งเก่งด้วยนะคะ พร้อมที่จะแบบรอรับตำแหน่งตรงนี้เลย เดี๋ยวตรงนี้เรารอผลการตัดสินจากคณะกรรมการแล้วก็ทางทีมงานสักครู่เดียวแล้วเราก็จะได้มารุ้นพร้อมกันนะคะว่า รางวัลจะเป็นของใครสำหรับช่วงนี้ให้น้องๆทั้งห้าคนเนี่ยไปพักหายใจหายคอกันสักครู่ก่อนนะลูกเนาะ อ่าตอนนี้ผลมาแล้วหนึ่งในห้าคนสุดท้ายจะเป็นของใครนั้น เตรียมเอาไว้นะลูกนะตอนนี้หายใจลึกๆก่อน ตื่นเต้นแทน
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น
หน้าหนูไม่ออกเลยนะ ดูชิลมาก ถือว่าเก่งมากนะลูก เป็น professional มากเลย พี่ชื่นชมตรงนี้ลูกเก่งมาก ถ้าเป็นพี่อาจจะเป็นลมประมาณสิบแปดตลบไปแล้ว มาอยู่ตรงจุดนี้เนาะ เก่งมาก แล้วก็ขอให้รักษาความเก่ง แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ไต่เต้าให้กับตัวเองไปในอนาคต แล้วก็เวทีต่อๆไปนะลูกนะ เดี๋ยวรอผลสักครู่เนาะ
อ่า รอสักครู่ผลกำลังมา ก็อย่างว่าเนาะ สวยๆทุกคนแบบนี้ก็ตัดสินใจยาก
ตัดสินใจยากหน่อยเนาะ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถามตอนน้องรุ่นเล็กไปถามรุ่นใหญ่บ้าง
ถามอะไร
ระหว่างที่รอตรงเนี้ย อยากขอรอขอแล้วก็บอกอะไรกับคณะกรรมการตรงนี้ไหมลูก
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วย ยิ้มหวานๆใส่กรรมการเลยลูก เอาตรงนี้บ้าง เอาน้องกุหลาบของพี่ด้วย อยากบอกกับอะไรกับกรรมกา ไหมลูก ขอคะแนนไหมลูก
ขอให้กรรมการเอ็นดูหนูเยอะๆนะคะ ให้เยอะๆค่ะ
อืมน่ารักมากกรรมการก็ให้ถ้าเป็นพี่พี่ก็ให้ จ้าเอ๋ ปีกใหญ่มากอยากบอกอะไรกับกรรมการไหมลูก
ให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ
คะแนนเยอะๆจ้าเอ๋ อยากบอกอะไรกับกรรมการไหมลูก
ก็อยากให้กรรมการเชื่อมั่นในตัวหนูค่ะ และหนูเชื่อว่าหนูทำได้ค่ะ
หนักแน่นมากๆของนะปรบมือหน่อยค่ะ ฝั่งนี้มั่งลูกฝั่งนี้มั่งนะคะ คนสวย โอ้โหแล้วสามคนยืนสวยเบียดกันเลยขอเป็นคนที่สี่
อ่า
อยากจะบอกอะไรกับกรรมการไหมลูก
ก็ขอคะแนนของหนูนะคะ เพราะว่าหนูทำเต็มที่มากๆเลยค่ะ
พี่เชื่อว่าหนูทำเต็มที่เนาะ
อ่า
กรรมการได้ยินไหมคะเสียงอ่อนอ้อนออซอ ซัดไปในก้นมากในหัวใจโอ้ยอ่อนละสวยอยากบอกอะไรกับกรรมการไหมลูก
อ่า
ไม่ว่าคะแนนของหนูวันนี้จะเป็นยังไง แต่อยากให้กรรมการทุกคนรู้ไว้ว่าหนูทำเต็มที่แล้วค่ะ
อ่า
ตายแล้ว
ตอนนี้นะคะอดใจเวลาอีกสักครู่นะคะเรา ใกล้เวลาจะประกาศผลห้าคนสุดท้ายแล้วตอนนี้ฉันก็รู้สึกอยากทราบผลไปพร้อมๆกับน้องๆเหมือนกันว่า
ตื่นเต้นมาก
ใครจะติดหนึ่งในห้าเนาะ